สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มี อันนี้มาอวด นี่นะคะ วันนี้จะพามาทำเสื้อมัดย้อมนี่ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะ ฝีมือเราเอง ฝีมือพีเจเองนะคะทุกคน ไปใส่ตอนสงกรานต์เนาะ อันนี้ ใจอยากให้ลายเป็นแบบนี้ แต่ว่าสีน่าจะไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P J Life Channel นะคะ วันนี้ชวนมาทำเสื้อมัดย้อมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่น ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ มี เสื้อที่เก่าแล้วนะคะ แล้วก็มีสีตามใจชอบเลย มียาง มีตัวนี้นะคะไฮเตอร์ เอาไว้ทำ สีดำตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะกัด ลายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกเอาเสื้อไปชุบน้ำหมาดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำลายกัน วันนี้ทำลายก้นหอยนะคะ ใช้ตัวช่วยคือตัวนี้นะคะ มาทำกันเลย จะให้มันม้วนตรงไหนก็ทำตรงนั้นนะคะ ทุกคน หมุนเลยนะคะ อ่าอันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเอายางมัด ใช้หนังยางมัดนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่ เดี๋ยวไปลงสีกันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวมัดอีกลายก่อนเนาะ นี่พักไว้ก่อนเนาะ ปึ๊บนี่ได้แล้ว เดี๋ยวรอลงสีนะคะ
เดี๋ยวทำอีกลายหนึ่งนะคะ
อันนี้ อ่ะ อันนี้ลาย ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร เป็นลายขยุ่มขยุ่มขยุ่มแล้วกันเนาะ นี่เอามือขยุ่มขยุ่มมาเลยนะคะ อันนี้ไม่ยาก แล้วก็เอายางมัดไว้ นี่ ประมาณนี้อะไรเดี๋ยวเราไปลงสีกัน อันนี้ลายที่สองเสร็จแล้ว
ต่อ
ไปสีดำนะคะ สีดำตัวนี้จะใช้ไฮเตอร์กัดนะคะ ให้เป็นเป็นลายเนาะ อันนี้ก็ทำลายก้นหอยธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยว สงกรานต์นี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีเสื้อใส่แล้ว ตัวนี้จะให้มันเริ่มจากตรงกลางเนาะ ประมาณนี้ เหมือนเดิม ตัวช่วย ก็ม้วนๆได้เลยนะคะ จับลายเหมือนเดิม โอเค สีดำพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดู ตอนลงสีกับลงไฮเตอร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงขั้นตอนการลงสีแล้วนะคะ นี่ วันนี้ใช้แบบย้อมเย็นนะคะ ทุกๆคน ไม่ได้เอาไปต้มนะคะ ก็เดี๋ยวมาลงสีกันเลยนะคะ สีนี้ ซื้อมาใน Shopee นะคะ เป็นสีสำเร็จรูปแล้ว ตามใจชอบเลย อยากได้สีไหนลงสีนั้นเลย ลายมันก็จะเป็นไปตามที่เรามัดไว้นะคะลูกทุกๆคน วันนี้เลือกแม่สีมานะคะ น้ำเงินเหลืองแดง ลงไปได้เลยนะ ไม่ไม่มีผิดถูก อยู่ที่เราว่าเราอยากได้สีอะไร นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปตากแดดนะคะ อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวไปตากแดดให้แห้ง แล้วเรามาดูลายกันนะคะ เริ่มอันที่สองนะคะ นี่ ตัวนี้ มีขอสีแดง สีแดง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปตากแดดกันนะคะ แล้วมารอชมผลงานกันนะคะ ค่ะ ต่อไปมาลงไฮเตอร์กันนะคะ นี่ ตอนนี้เราใช้ไฮเตอร์กัดสีแทน เดี๋ยวมาดูกันเลย โอเค อย่าไปตากแดด รอให้มันเปลี่ยนสีก็ใช้ได้แล้วตอนนี้ ก็สีดำที่เรากัดไว้ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะนี่ พอเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็เอาไปซักได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอให้มันแห้งสนิทเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าออกมาเป็นลายยังไงเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูลายกันเลยนะคะ แกะเลย แล้ว นี่ เดี๋ยวมาดูชัดๆอีกทีนะคะ นี่นะคะ ลายที่ได้ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ เอาไปซักให้มันแห้ง แล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้มันเริ่มหมาดๆแล้วนะคะ เดี๋ยว แกะแล้วเอามาตากแดดให้มันแห้งสนิทนะคะ ถึงจะเอาไป ซักออกได้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูลายกัน ดูแล้วน่าจะสวยอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวมาดูลายกันเนาะ
เดี๋ยวมาดูลายกันนะคะ เดี๋ยวมาดูลายกันนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงเนาะ แรกก่อนเลยนี่ นี่ เห็นไหมทุกคน นี่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ลายตัวแรก นี่ นี่เนาะตัวที่สอง อืม ตัวที่สองเป็นลายก้อนเมฆไหม นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ชมลายกันนะคะ อันนี้ลายตัวที่สอง นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ เราถึงจะเอาไปซักน้ำได้ โอเค เดี๋ยวรอ ชมตอน ล้างน้ำทีเดียวเลยนะคะ เสื้อแห้งแล้วเดี๋ยวมา ซักน้ำกันนะคะ สีตกไม่เยอะนะคะ ใช้ได้ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาไปซัก ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มปกติ ตากให้แห้งแล้วก็ รีดให้เรียบ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอน แห้งเลยนะคะ แค่นี้ก่อน ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ